รถคิงมีไหน หาของผ่อกั๋นมา
อ๋อ เดี๋ยวไปผ่อตังนอก เออ เดี๋ยวผมถามแหมกำเน่อ บ่าเดี่ยวนี้ผมไปหั้นไปนี่มันจ๊า มันเร่งบ่ปอขึ้นเต้าใดดะ อันปุ่มบินมีก่อ ผมขอใส่ปุ่มบินแหมปุ่มเดียวเต้านั้นนะ แล้วผมจะตัดสินใจ๋ง่าย ปุ่มบินเลย
ปุ่มบิน
เออ เฮาบ่ต้องรอไฟเขียวไฟแดง เฮาบินเลย กดบินเลย
อันนั้นมันเครื่องบินแล้วไอ้ควาย รถเครื่องบ้านทีมงานมันเหาะได้
ครับผม ช่าง ผมจะถามช่างครับ
ยัง
วันนี้ผมเอารถมา ผมอยากจะหื้อช่างเช็คตรวจ ผมอยากจะแต่งรถครับ ล้อเงินล้อทอง ร้านนี้มีก่อครับ
มีไปแล้ว
ล้อละเต้าใด ขอบมันนะ นี่เฮาอู้เถิงขอบมัน
เออ
ครับ ขอบมันขอบเต้าใด ล้อเงิน ขอบเงิน
300 คิดหื้อถูกๆ
โอ้ ช่างนี่สุดยอดเลย ขอบเงิน 300 ขอบทองเต้าใดครับ
1,000
โอ้ย อย่ามาไก่กั๋น อันล้ำเหลือ
เออ ขอบทองมันแปงเนี่ย
ขอบเงิน โอเค แล้วก็โซ่สเตอร์เหรอ โซ่สเตอร์ เอาอย่างดีเลย เอาของอย่างดีเลย
โอ้ มีหมด
โซ่สเตอร์
มีหมด
เต้าใด
สเตอร์หน้า สเตอร์หลัง โซ่
โซ่
รวมกั๋น
รวม
1,500
เออ จดเลย จดเลย จดเลยครับ จดเลย ได้เลย เดี๋ยวจะลืมครับ
เขียนแล้ว
ล้อเงิน
ล้อเงิน ล้อทอง
ล้อทอง
สเตอร์หน้า สเตอร์หลัง
โซ่
โซ่ โอเค
น้ำมันเครื่องเอาแบบดีที่สุดเลย
น้ำมันเครื่อง
เอาเกรดดี
ได้เลย ได้เลย
น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่อง ใส่ยัง
ใส่แล้ว
เบาะโดย เบาะของผมจะทำเป็นเบาะกระดานแบบพร้อมที่จะนอนเลย
อ๋อ
เบาะแข่ง เบาะนอนแข่งเลย
เอาแบบ
ปาด
ปาดเรียบเลยเนาะอ๋อ
เออ ปาด
ได้ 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 เบาะเรียบเนาะ
เออ ขอเป็นสีแดง
ได้เลย
แดงเลือดหมู บ่ใช่ ได้ แดงเลือดนกนะ ขอเป็นแดงเลือดหมู
ได้เลย
เออ ประกับคันเร่งมีเหรอ
ฮะ
ประกับคันเร่ง รู้จักเหรอ
มี
เออ ใส่เลย
ได้เลย
คันเร่ง ใส่จนเลย กี่อย่างละ กี่รายการละ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เอาโช้คเลย โช้ค
โช้คหน้า โช้คหลัง
โช้คหน้าเนี่ย ปกติมันเป็นโช้คคู่ไหมเหรอครับ
แม่น
ผมขอเปลี่ยนเป็นโช้คเดี่ยว
โช้คเดี่ยว
ปกติมันเป็นโช้คคู่ไหมครับ
เออ
ของผมเปลี่ยนเป็นโช้คเดี่ยว
โช้คเดี่ยวบ้านป้ออิงอะ หาเปลี่ยนมาได้ มันมีตี้ไหน หาผ่านใต้ลำดีนะ รถคิงมีไหน หาของผ่อกั๋นมา
อ๋อ เดี๋ยวไปผ่อตังนอก เออ เดี๋ยวผมถามแหมกำเน่อ บ่าเดี่ยวนี้ผมไปหั้นไปนี่มันจ๊า มันเร่งบ่ปอขึ้นเต้าใดดะ อันปุ่มบินมีก่อ ผมขอใส่ปุ่มบินแหมปุ่มเดียวเต้านั้นนะ แล้วผมจะตัดสินใจ๋ง่าย ปุ่มบินเลย
ปุ่มบิน
เออ เฮาบ่ต้องรอไฟเขียวไฟแดง เฮาบินเลย กดบินเลย
อันนั้นมันเครื่องบินแล้วไอ้ควาย รถเครื่องบ้านทีมงานมันเหาะได้
เอามา มาผ่อรถมา จะมาผ่อ มาผ่อเลย แล้วแป๋งเลย ตีราคาเลย
ผ่ออะ
นี่เหรอครับ
กระแนงนี่นะ
ไหน
นี่นะ
กันแดงเนี่ยครับ
เนี่ย
กันแดงเพ กันแดงเพครับ เนี่ย เพครับ กันแดงเพ
ฮะ ก็นึกว่ารถเครื่อง อันนี้มันรถถีบละอ่อน แล้วคิงมาถามหาเปลี่ยนโซ่ เปลี่ยนสเตอร์ เอ้ย จัดหมา หาก๋านฟังสติก๋านจด ไปจดเหง้า
เนี่ยครับ
มันรถถีบละอ่อน
ผมจะแต่งคันนี้ครับ
คิงไปหื้อป้อคิงแต่งเต๊อะ
เดี๋ยวผมไปซักผ้าให้เมียก่อน
เออ ไปไหนก็ไป กับไก่ตี๋นนะ แล้วไป ขับดีๆ นะบ่า ระวังสิบล้อลากคิงไปฮากเลี่ยนะบ่า จัดหมา